สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสวนนะคะ วันนี้ได้เบิกหน้ายางเลยนะคะ เราได้ทีมงานคนใหม่แล้ว ขอบคุณพระเจ้า ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัด แต่วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ โอเค ที่น้ำไม่ท่วมจอกยางของเรานะคะ มีน้ำนิดหน่อย แต่ว่าช่วงนี้ยุงเยอะมากค่ะ เราเดินดูนิดหน่อยแล้วเราก็รีบกลับกันเถอะค่ะ ไม่ต้องบริจาคเลือดให้ยุงนะคะ อันตราย <sighs> ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แต่ทุเรียนเรายังไม่หล่นเลย และมังคุดก็ยังไม่สุก เดี๋ยวต้องรอสักครู่ เดี๋ยวเราจะได้กินมังคุดและทุเรียน เงาะลังสาดลองกอง โอเค วันนี้วันเลือกตั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเบอร์ไหน จะได้คะแนน เชื่อว่าพรรคที่เราเลือก น่าจะคะแนนดี พระอาทิตย์ใกล้ตกอีกแล้วค่ะ เบส เบส กลับบ้านแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะคะ จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน จากเดือนเป็นปีนะคะ ปีนี้เราเข้ามาพฤษภาแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมาก งานเราก็มีอีกเยอะ เบสนะคะ เป็นหมาที่น่ารัก เบสเป็นหมาบางแก้ว ผสมหมาบ้านนะคะ ชอบวิ่งนะคะ เบสชอบวิ่ง เบสเป็นหมาที่ชอบอิสระ ชอบเข้าป่า เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ถ้าที่นี่มีไผ่เยอะก็จะเย็นดีนะคะ ต้นไผ่ แต่ว่าช่วงนี้ยุงเยอะ ฝนตกยุงเยอะ รีบกลับบ้านดีกว่า เห็นไหมคะ ยุงกัด โอ้ย นี่ค่ะ ไม่ต้องใจดีนะคะ ตีไปเลย